กราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน พอกันคือเก่าคือเดิมยามแลงๆ มันบ่แม่นยามแลงๆเด้ยามบ่ายๆโอ้ มาบัดนี้ต่อขึ้นเรียบร้อย ไว้อีหลีอันนี้ ว้า ย่างใหม่มาเบิ่งก่อนโอ้ มื้อเช้านี้มี3คนช่วงแลงผัดมีหลายคน โอ้ มา บัดนี้ฮุบเครื่องมาเบิดแล้วอันนี้ โอ้ ฮุบเครื่องมาเต็มเบิดแล้ว เฮ็ดหยังล้างถ้วยเอาเฮ็ดหยังคนนักร้อง บ่ <laughs> นักร้องเฮ็ดหยังอะนะ เด้อ อ๋อสิฮุบมานอนพี่แล้วบ่บัดนี้ ป้า ฝนสิร้องแล้วมื้อแลงนี่ฮ้อนแฮงซ้ำบัดนี้ อีหล่าสบายดีป้าลุงแล้วแค่เป็นนักร้องนะ โอ้ ร้องเพลงเก่งเสียงดีพร้อมเสียงแจ้งใสย่องๆอนาคตไกลเอ้นี่
อย่าลงหันลงมัน
เหยียบมีนั่นได้หาเนาะ ผู้สั่งก็เสียหลายซ้ำต่อออกซ้ำสิต่อได้สะผลเด้
เลยตอกเลยแล้วก็ปิดทางครัวแล้วก็มุงกอกน้ำ เพราะว่ามันร้อน
คนออกมาเบิดแล้วบ่บัดนี้
ยังแต่ตู้
ตู้เครื่องเอามาแล้วบ่นี่ว่ายัง
ยัง
บ่เครื่องก็อยู่ในตู้หั่น
เลย เลือกได้อยู่บ่
พื้อผ้าออกได้แม่ให้มันขังหัว
มันลงหรือมันต่ำ
<laughs> โอ้ คนเฮ็ด ตัว มื้อเช้านี้เรายังบ่ทันได้เอาขึ้นเอามาบัดนี้เอาขึ้นล่ะ
จะอาบน้ำบ่
พักปานยังบาดนี้ ดีใจนำเรา คักได้เราเฮ็ด เก็บใส่กระดิกติกตอนเบิดเลยพอดีเลย เฮ็ดส่ำนี้ก็พออยู่แล้วอันนี้พี่ โอ้โธ่พี่จานตากแดดแล้วก็ได้ ต่อออก โอ้โหฮ้อนแห้งแท้นี่ แดดแห้งอะดิอันนี้ ว้าเตอ เสียงของนะเทียบวัด เครื่องของแล้วคนลงมาเต็มเบิด <laughs> น้องยังไม่ได้ออกมานำ เล่นสงกรานต์บ่นะ ว่าร้องเพลงอีกด้วย ฮะคือคักแท้นี่ โอ้ระวังเด้อมือเล็กตะปูรุดนั่นหัวฟาดใช่หัน
ไว้หลัง
อาบแน่มันจังสะอาด
ลุกก่อนลุกก่อน เย็นเย็น
เย็นเย็นเย็นแน่น้ำใหม่
อุ้ยน้ำมันก็เย็นนะ จะเหยียบเด้อตีนเปื้อนเด้อไปเงี้ยสูบให้ ล้างตีนเท่านั้นเด้อ
เข้าไปแล้วแม่สูบฮะ
จะเอาอันตักล่างตีนเลย
แว่ถามเสาเพิ่น เพิ่นว่า อีก2 มื้อเด้อเพิ่นว่า2 มื้อได้แน่นอนไปส่งเพิ่นน่ะโอ้ข่อยถ่าจนเมื่อยแล้วว่ะ
ข่อยจะลืม
ว่าจนลืมแล้วว่า2 มื้อ2 มื้อเพิ่นน่ะ ได้แน่นอนเพิ่นว่า
ล่างคือตีนแล้วเอาเขาตีนเด้อ
ค่าลิ้นสงกรานต์เพิ่นน่ะมันโดด โอ้โอ้เจ็บบ่น่ะ
เย็น
<laughs> หดน้ำใส่ดอกเออว่ะ เออ เออนั่งเก็บดี คักได้อยู่พี่ฮ้อนก็โยมอาบบ่คือเพื่อนเจ้าผู้ใดเนาะ
จะหน่อยเจ้าเปลี่ยนกันโยมให้กันเด้อ
เออ
เดี๋ยวหัวหั่นนะ
คือฮ้อนแฮงแท้ปบกว่า ฮ้อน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  ฮ้อนแฮงคักอะลินี่ โอ้ ตัว เพิ่นกำลังพากันเฮ็ดอยู่พู้ แดดแฮงอะลิพี่น้องเอ้ย มันแดดฝนสิตกเนาะมันโดดแดดแดดคักแดดแน่
เอ้าทุกคนสิตก
แม่น มันสิตกวันศีลนี่บ่
นับกินลังมากินลังมา
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นฮ้อนเนาะ
นั่งอาบดีๆติ
พอน้องเอ็ดดี้แล้วฟ้าวอยากเฮ็ดเราอยากเฮ็ดให้เมียเรามาอยู่เราอยากไปเวียกเรา <laughs>
เที่ยวอาบเที่ยวอาบ มันอยู่ในมันก็บ่ฮอดได้เนี่ยมันอยู่ในเนี่ย มันดูว่า
เย็นไว้ดิ เย็นบ่
เย็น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 
อืม
เอาอีกไปนึง
อาบน้ำก็ร้องเพลงไปน้ำเดี๋ยวมันเย็น
เขาลืมแล้วเพลงยังลืมแล้ว
ลืมแล้ว โอ้ยลืมก็บ่ได้เงินแล้วบัดนี้
ไม่ได้เพลงหัวใจมีใหญ่ยังไม่ลืม
อันนะ ไปได้มาแต่ใช้เพลงหัวใจเมียใหญ่นะ ฮะ ซ้อมร้องให้มันสุดเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวสิให้ใบแดงร้องสุดเพลงนะ เด้อ <laughs> คันร้องเพลงหัวใจเมียใหญ่สุดแล้วให้ใบแดงเลย เช้านี้ใบเขียว เด้อ ฮะ ซ้อมให้มันสุดเด้อ
โดย
มานั่งพี่สิให้ซ้อมร้องนี่
กำลังอาบน้ำกำลัง
เอ้าแห้งเย็นแล้วทั้งอาบทั้งร้องเลย ฮัดแล้วมันสุดแล้วก็สิให้ใบแดง ผู้คนเริ่มโมงแล้วพี่น้องเอ้ย อาบเพื่อข่อยนี่เด้อ
อาบ
เจ้าอาบเพื่อข่อย จะอาบเพื่อข่อย
ตอนนี้
แล้วก็ให้ซ้อมร้องเพลงให้มันสุดเด้อแมลงนี่
ต่อกะเขาทำกระซิบหน่อยมาต่อ ตัวผักอะไรดิ
อันนี้ของเรา
โบราณเลยก็เดี๋ยวมึงต่อ
2 3 4 5 6 7 8แผ่นมีบ่
ก็เดี๋ยวต้องต่อเคย ต่อเคยมีตัวครึ่งหนึ่ง นี่ต่อครึ่งลงก่อน
พวกตูดขาลงไปอีกจะใส่ชี
บายสังกะสีซ้ำบายไฟพุ่นแล้วฮ้อนซ้ำ
ไปเต็งมันก็หัวเลย มันยาว เออสี่โต๊ะแล้วก็มาเกตยาวนี่ก็ใช้กับลมพัดเพิ่มไปแล้วนะ
<laughs> บ่แหมซ้ำติสะพล แหมเพี้ยๆว่ะเนาะ
อยากไปต่อ
บ่ได้
ยังดิ
ฮะ พูดตัวไร
เอ้าเพิ่นว่าคันฮ้องเพลงหัวใจเมียใหญ่ของหยัง
มันต้องได้
ฮ้องสุดได้สิให้ใบแดงว่ะบ่แลงซ้อมเด้อว่ะ
บ่ได้
มื้อเช้านี่ใบเขียวได้น้อยเดียว
ก็เลยมันก็ต้องได้ใช้กล้องอยู่แล้วเอา ส้นมันพัดเพิงวะนี่ คันทำบ่อยากแห้งกว่า
อย่าง
บัดอันนี้มันพัด
บ่ฮักดอกไผสิไปเหยียบมัน
เนี่ยว่าใส่สี่โต๊ะอย่าง
ใส่ก็ใส่สี่โต๊ะเอาตัวนี้ยับขึ้นมาอีก
สี่โต๊ะพอไว้ใส่ไว้นะ พอ
มันก็แล้วก็ใส่
พอแล้วใส่สี่เลย
กี่บ่าวล่างตีนได้ดิ นะให้บ่าว
ก็เสียงนางมนต์ไห้ เป็นหยังเด้ <laughs> เออ
จับกระสีสังกะสีกับผลึกเลย
แล้วบ่เอาฝาโปกไว้ ฝาโปกไว้บ่แหมดอก ยังไงเนาะเฮากลับมาหานั่นนี่เดี๋ยวสิ เมื่อทางคุณก่อน เมื่อทาง เย็นบ่ดิ หึ ซ่อมเด้อมาแรงนี่เด้อหัวใจเมียใหญ่นี่เด้อ ให้มันสุด ถ้าจะได้ใบแดงนะให้มันสุดเด้อ ได้ยินบ่ ช่วยได้น่ะนะ โอ้แต่เย็นแท้อาบเพื่อกันนี่เด้อ ฮะ อาบเพื่อแล้วมันกันกับฮ้อนคือกัน เออ
เพื่อคุณละอัน
ผู้ละอัน ไปก่อนพี่น้องให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน
เทคยืดลงมานี่นะขีดไว้นะ เทคใส่นะดึงลงมาปุ๊บ ขีดไว้
แดดซ้ำซุเพิ่นกัน
ขีดเอาตัวนึงมาใส่ตัวนึงมาใส่สุด อะไรวะ งงเลยนี่ ฮะงง ใส่สังกะสีแล้วใส่แล้วใส่สูตรไฟ
หอดมือสร้างน้อยสร้างน้อยงงจัง
ฮ้อนอากาศฮ้อนอบอ้าวยังคือฝนสิตกเนาะ พี่ว้าเบิ่งสิเอาไปรีวิวให้เบิ่งก่อน โอ้ไปเด้อยู่ทางผู้ ทางเฮือนสาวโมอยู่ผู้ อยู่ไกลๆหมู่สุดเลย มันเราก็เหี่ยวเบิดตายแดด มาอยู่หลายคู่หลายคนบ่อนนี้ก็มาอยู่ เพื่อนน้องเมย์ได้ มื้อนั้น งัวเข้ากินมันเล่ามื้อนะพี่ เบิดแถว มากินมัน แดดร้อนอบอ้าวอดีดอ ก็ ร้อนคักร้อนแน่อดีอันนี้ เอาพี่ อย่างมาทางเฮือนน้องมี ทางน้องมีเพิ่นพากันออกไปซื้อ ส้มตำกับทางน้องมวย ทางสบุญวันนาเพิ่น ให้ออก ไปน้องเพิ่นไปซื้อแนวกินว่าซั่น โอ้ยแหมกระแตหูพี่เพี้ย โพด โพด ฮะเอาเลยแม่ <laughs> เงินกระเป๋าเงินเคยไปซื้อสิบ่มีผู้ลืมเนาะ <laughs> ยังบ่มาบ่น้องเพิ่น มีหยังกระสอบยัง เมื่อวานนี่ปวกเห็ดหัง พากันขุดออกเอาเกลือฮุบใส่ มันขึ้นอีกอยู่บ่สะบุญ คือบ่เห็นเนาะ
ขึ้นอยู่นี่ว่า
เขาว่าให้เพิ่นฮุบเกลือมาใส่อีกเด้อเขาว่ามันเป็นโพนขึ้นเลยได้เมื่อวานนี่ ปวกเต็มหางบ่ใหญ่
มันเป็นหากไม้นั่นเป็นตอ
แม่นมันเป็นขี้ควายขึ้นซ้ำหัวนี่ เมื่อวานนี่
ดีแต่ว่ายังโบราณคือเราเทือนเนาะ
เอาข่อยว่าข่อยให้เพิ่นเอาเสียมจกขุดก็เอาเกลือยุบใส่คือบ่เห็นขึ้น โอ้ต ยามหนาวบัด น้ำเย็นบัดน้ำร้อนก็น้ำร้อน โอเค เพิ่นเคยแต่นี่ติด อากาศร้อนอะไรอะไร อันนี้ เราเบิ่งรอบๆก่อน ต้นมะถั่ว สัตว์ว่าขี้ดิน จนกรอบ เนาะ ต้นมะเขือตัวนี้งามเด้ต้นมะเขือตัวนี้ โอ้พี่งามเด้อมะเขือต้น มันอยู่ห่มมันงาม เฮ้อจ้ะมาแต่เฮือนสะฝนมาแต่เบิ่งสร้างเพิ่นนั่น เฮ็ดมันฮ้อนหลายก็เลยปบมาซ้ำถ่ายคลิปจน มันฮ้อนก็เลยพักเนาะ อ่ะมาจบอยู่พี่แหละพี่น้องอยู่ ทางเฮือนน้องเมย์พี่อากาศมันฮ้อนอบอ้าวพี่น้องเลย ไปทางใดก็ยากถ่ายคลิปก็บ่ได้โทรศัพท์มันอ้ามันเงิง เมื่อวานนี่แตกพางล่างเอากาวติดใส่มื้อนี้จะขี้แตกอีกหรือบ่ว้าเด้อกลัวมันฮ้อนโทรศัพท์ ถ่ายคลิปหวานนี่มันก็เลยอ้าขึ้น จังใดก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อคลิปนี้พอส่ำนี้ซะก่อนไปแล้วพี่น้องสำบายดี